อีกแล้ว มือว่านมือก้อนก็มาตัวหนึ่งมือนี้ปล่อยอีกหรอก ตัวนี้มาแบบมอมแมม ล้างน้ำก่อนมันไปเกลียนยังมา ล้างน้องหน่อย โบ้พอน้ำไม่กินน้ำไม่เมน
นิ้วมัน
อืมกินน้ำมันวะมันกินน้ำ
เออ แห้งมันบ่พอน้ำมันแก
โอ้ยรอดตายดอกข่อยวะ แต่เจียวไว้น้ำมันนี่ก็ยันไตไปรถเหยียบตาย
ปล่อยมันธรรมชาติ แล้วอ่ะ น้ำมันออกไปดีเลย
พอแล้วสิไปเดี่ยงกับมันไง มันสิปล่อยมัน
อันตะกี้เขาเอาเต่าทองในไปเลี้ยงที่น้ำบาน ไปบ้านลูกค้าตะกี้ใส่งูเงี้ยงูเงี้ย
มาจากไหนนะพี่ด้วย มาจากไหน
มันไต่อยู่แถวเนี้ย
พี่สาเก็บได้ตัวหนึ่งนี่
คิดว่ามันอยู่ในเนี่ยมันอยู่ในป่าเนี่ย
แม่มันหา
ตายแล้วมันจะช้าหรือว่าตายแล้วเออเห็นมันหม่อมให้
มีหวยปะ
ออกไปแล้ว
พี่เห็นได้ไงว่าตัวเล็กๆเนี่ย
อยู่ในนี่แหล้วหัวกระบอกเอาว่า
มันน่าจะขึ้นมาฟักเนาะ
ฮะ
มันขึ้นมาไข่แถวนี้